สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ผัดไท ดีใจแม่เลี้ยงเดี่ยวสู้ชีวิต เป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดีสำหรับผัดไท ดีใจ ดีดีดีเป็นอีกหนึ่งคนดังแถวหน้าเมืองไทยที่มีผลงานหลากหลายด้านสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับอยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้วและเจ้าตัวยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกด้วยเรื่องความรักก็ไม่สมหวังแยกทางกับสามีที่เป็นแฟนคนแรกเพราะเหตุผลที่เข้ากันไม่ได้ประมาณ สิบสอง ปีแล้วผัดไทยใจดีมีแฟนคนแรกรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายคบหากันมาเรื่อยๆคือสมัยก่อนพ่อแม่จะดุมากแล้วจะได้พากันไปติวก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้จักกันนานตั้งแต่สมัยเรียนทั้งชีวิตผัดไท ดีใจมีแฟนคนเดียวและครั้งเดียวสาเหตุที่แยกทางกันคืออยู่กันมา ยี่สิบสาม ปีจนกระทั่งแก่เหมือนต่างคนก็คนละอย่างคนละความคิดแล้วถึงจุดอิ่มตัวจนสุดท้ายมาคุยกันได้ตกลงเป็นเพื่อนกันผัดไท ใจดีมีลูกสาวคือน้อง เจ อาร์ เป็นอีกหนึ่งทายาทของคนในวงการบันเทิงที่เรียนเก่งอนาคตไกลที่ต้องบอกเลยว่าน้อง เจ อาร์ คือลูกสาวสุดรักสุดหวงของแม่ผัดไทยตั้งแต่เด็กแล้วทั้งคู่ไม่เคยต้องแยกจากกันลูกไปไหนแม่จะตามไปทำกิจกรรมเป็นเพื่อนตลอดเป็นแม่ลูกที่ดูแลกันประหนึ่งเป็นเพื่อนกันเลยทีเดียวก่อนหน้านี้แม่ลูกต้องห่างกันเมื่อน้อง เจ อาร์ ต้องไปเรียนต่อแพทย์ที่ประเทศจีนนานกว่า เจ็ด ปีจนกระทั่งวันนี้ได้อยู่และใช้เวลาด้วยกันทุกวันซึ่งน้อง เจ อาร์ ก็ได้เข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพและอาหารของคุณแม่ทุกอย่างในวันนี้น้อง เจ อาร์ โตขึ้นเป็นสาวสวยที่สามารถดูแลคุณแม่ได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องอื่นๆผัดไท ดีใจกล่าวว่าพออายุมันเปลี่ยนความรักก็ไม่มองเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราสนุกเพื่อนก็ดีมากดูในกลุ่มลองคิดดูเวลาอยู่รวมกลุ่มกันมันไม่มีเวลาที่เครียดถ้ามีแฟนก็จะไม่มีเวลาแล้วอยู่กับเพื่อนมันก็สนุกมากแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ